Cardi B รอดคดีแอมนิตแอลิส สวัสดีครับทุกคน ล่าสุดศาลสหรัฐอเมริกาเพิ่งประกาศว่า Cardi B แรปเปอร์ตัวแม่รอดแล้วจากคดีที่โดนฟ้องโดยอดีตการ์ดสาวที่ชื่อว่าเอลมานิเอลิส เรื่องที่เป็นข่าวกันมาตั้งแต่ปี 2018 จนลากยาวมาถึงตอนนี้ เป็นเรื่องที่พลิกไปพลิกมา ย้อนกลับไปเมื่อคาร์ดิบีท้องได้ 4 เดือน เธอไปหาหมอที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์หลังจากนั้นเธอก็เจอแอมนิเอลิสซึ่งทำงานเป็นการ์ดอยู่แถวนั้น สองคนก็ได้มีปากเสียงกัน โดยแอลิสเล่าว่าคาร์ดิบีใช้คำด่าหยาบแรงแล้วก็ข่วนหน้าเธอ ถึงกับขั้นถุยน้ำลายใส่หน้า ฟังดูโหดมาก หลังจากนั้นเอลิสบอกว่าเธอเสียงาน เสียใจ แล้วก็ต้องทำศัลยกรรมแก้หน้าใหม่ด้วย เธอเลยจัดเต็มฟ้องคาร์ดิบีไปค่าเสียหาย 25 ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ1,000ล้านบาท ฟังแล้วก็คือแบบมันใช่เหรอ มันเป็นเรื่องเงินล้วนๆเลยนะ แต่คาร์ดิบีก็ปฏิเสธทุกอย่างบอกว่าจริงๆแล้ว เรื่องมันก็แค่เถียงกันเฉยๆ แล้วก็มีเสียงดัง ไม่ได้มีการลงมือลงไม้อะไรกันทั้งนั้น ที่สำคัญคาร์ดิบีบอกว่าแอลิสเป็นฝ่ายหยิบมือถือขึ้นมาจะถ่ายหน้าเธอก่อน ซึ่งตอนนั้นเธอก็ท้องอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ เธอก็เลยปี๊ดแตกนิดๆ แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ล่าสุดศาลประกาศแล้วว่าคาร์ดิบีพ้นผิด เพราะโจทก์ไม่สามารถหาหลักฐานที่แน่นอนมามัดตัวคาร์ดิบีได้ ศาลก็เลยต้องยกฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว งานนี้คาร์ดิบีรอดตัวไม่ต้องเสียเงินเป็นพันล้านบาท ตามที่แอลิสได้เรียกร้องไว้